เมื่อคุณรู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณ ไม่ได้มีแค่คุณกับเขา แต่ว่ามันยังมี อีกคนนะคะ ที่เขา เก็บไว้เป็นความลับ แต่สุดท้ายคุณก็จับได้ว่าเขา มีคนอื่นอยู่ด้วย ที่ไม่ได้มีแค่คุณกับเขานะคะ ในหน้าไพ่ บอกว่า เขาเสียใจนะ เสียใจที่โกหกคุณ เสียใจที่ทำให้คุณผิดหวังนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกัน จนทำให้คุณกับเขา มันมีช่องว่าง พี่หมอเห็น คุณแบกความสัมพันธ์นี้ มานานพอสมควร เหนื่อยมาก แต่คุณ ก็ยังอยากไปต่อ เหนื่อย แต่ว่ามันมีรัก แล้วก็มีความหวังในนั้นนะคะ ว่า ในอนาคต คุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกัน จะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่พอ จับได้ว่าเขามีคนอื่น คุณก็ปล่อยความสัมพันธ์นี้ ไม่เอาแล้วนะคะ ตัด ออกจากชีวิต ตัดออกจาก ความคิดของคุณ ถึงแม้ว่ามันจะตัดไม่ขาด คือมันยังมีคำถาม บอกว่าคุณเป็นคนที่รักเขามีความซื่อสัตย์ มากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกัน แต่คุณก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามา แต่แล้วทำไมเขาถึงทำกับคุณแบบนี้ มันมีคำถามนี้เกิดขึ้นนะคะ คุณจะไม่ให้โอกาสเขา แล้วเขาจะทำยังไงนะ พี่หมอเห็นว่าเขาอยากได้โอกาส เขากลับมาแน่ค่ะ เขาจะเข้ามาพูด เขาจะเข้ามาสารภาพ ทุกอย่างที่อยู่ในใจของเขาที่มีต่อคุณนะ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้จริงๆ เขารักคุณ มันเป็นไพ่เลิฟขึ้นมานะคะ เห็นไหม ไพ่ Lover ขึ้นมาเนาะ คือรักคุณมากๆ เป็นไพ่คู่รักนะคะ จะกลับมาขอโอกาส จะไม่ยอมปล่อยคุณไปค่ะ แต่รู้นะว่าตัวเองทำผิดนะคะ เปิดต่อ แล้วคุณจะทำยังไงนะคะ คุณไม่อยากให้อภัยเขาแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่า คุณรู้ว่าคุณรักเขา ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกัน เขาก็คงจะคิดเหมือนคุณ คือมีความซื่อสัตย์ต่อกัน สักวันเราอาจจะห่างด้วยการทำงาน สักวันอาจจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน คุณอยากกลับมารักตัวเองนะคะ อยากปล่อยเขาไป เหมือนว่าใจคุณจะแข็งมากนะช่วงเวลานี้นะคะ จะหยุดทุกอย่างนะ คุณจะชนะใจตัวเองนะ คุณจะไม่ให้อภัยเขาในหน้าไพ่นี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหนนะ แต่ว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขา มันยังไม่ได้รู้สึกว่าขาดจากกันนะ แต่ว่าคุณโกรธมาก ในหน้าไพ่บอกแบบนั้นนะคะ คุณโกรธมาก คุณไม่สามารถที่จะให้อภัยเขาตอนนี้ คุณหยุดความรักไว้ ทั้งๆที่คุณก็ยังอยากไปต่อ ยังรักเขา ยังมีเขาแค่คนเดียว จะกลับมารักตัวเองค่ะ ให้โอกาสตัวเอง อยู่กับตัวเอง เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ในช่วงเวลานี้นะคะ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะ เขาก็จะเข้าหาคุณเหมือนกันนะคะ